สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามนะครับ ครับ ตอนนี้เฮาก็อยู่ห้องคือเก่าแล้วครับ อยู่ห้องบ่มีเวียกมีงานดอก งานก็บ่มี ห่างบ่อป่าคือเก่าครับ เงียบมิดซีดี ยายนวลคือยังบ่เปิดร้านนะ
มันพอบอกว่า
เป็นจะไดแน่รุ่นนี่
การรักก็
ตอนนี้นะ โอ้
การรักแล้วต่อว่า
คือสิบ่ใหญ่ไปหน้าดอกเนาะ
แล้วสุดท้าย
บ่ เราว่าเราเป็นแต่โดนแล้วเด้
เราไปกินเหล้าแล้วเราปีใหม่เลย
เออ
ลามเลยเหรอ คือว่าผมยังว่าร้องกันได้เลย ลามเลย
บ่ เชื่อกระจายเนาะ
เนี่ย มันบ่ติดกันเลยกับเรา
แม่น
ต้องเขาเลี้ยง
เรารู้สึกตัวบ่เนาะตอนนี้
เรานั่นเนี่ยเราว่าทางในภายในมันบ่แย่แล้วนะ ที่นอนว่า กินเบิดแล้วนะ มันบ่แย่อย่างนั้นนะ เพราะว่ามันกินยังไงมันก็บ่ลีบ่มีได้ย่อยนะแล้วนะ
กินหยังลงไปก็บ่ได้นะ น้ำยังได้หยอดเอาอยู่ว่า
หยอดเอา กินแต่น้ำอยู่แล้ว พอเลี้ยงไว้
นะ คนเฮาเนาะ โรคภัยไข้เจ็บมันบ่ได้เลือกชั้นวรรณะดอก
แม่นโอ้แข็งบ่ทุกอย่างเลย
แม่น
ตายจักตัวไหน โอ้ คือ
เอาแน่นอนบ่ได้ดอกเนาะ มื้อนี้หยุดไปเที่ยวไสมา
เยี่ยมเนี่ย
ฮะ
เยี่ยมเนี่ย
โอ้ อยู่ไส
เขาเปลี่ยน
โอ้ ของเปลี่ยน เป็นจั่งใด ใกล้ได้ออกยัง
โอ้ ใกล้ๆ แล้ว
จักปี จักศาลตัดสิน
หลายโห เฮ้ย ถอนนะ ฮะ ซื้อมาแต่ไหนถอนมันกินร้านเนี่ย ให้ถอนนะ ซื้อมากินร้านนี่เลี้ยงได้ยังไง ฮะ เฮ็ดหยังกิน ฮะ โอ้ เสียก่อนแล้ว เดี๋ยวก่อนจะเลี้ยง เอาไว้ เฮ็ดหยังกิน
มา
เฮ็ดหยังกิน
ผัดบ่
ผัดด้วย โอ้ เคยได้บอกว่าคือกันกินของว่าไดวะ กินได้ของ ของขวัญ
ครับ ก็บรรยากาศแลงๆ ค่ำๆ
การรักเนี่ย
นะครับนี่ ฟ้าก็โล่งๆ ยามเว็นแดดฮ้อนๆ เบิ่งขี้ฝ้านะครับ ขี้ฝ้าแดง บรรยากาศข้างบ่อปลาคือเก่า ชีวิตนี่ก็ถ่ายคลิปแต่บ่อปลานี่แหละให้เบิ่งนะครับ บ่อเลี้ยงปลาคือเก่าหั่นละ อันนี้คือเจียวปลามาปล่อยใหม่มั้ง บ่แม่น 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 นกกระย่างเอามาถ่าเจาะกิน ปลาก็หลาย เศษอาหาร โอ้ย มันก็สกปรกแล้วเนาะ แต่ยังว่าบ่อเลี้ยงปลาเนาะ ยังว่าล่ะ เศษอาหงอาหารเขาก็มาโยนลงนี่แหละ นี่ปลาน้อยมั้งนี่ ปล่อยใหม่นะมั้งนี่ เบิ่งยุบยับยุบยับ สงสัยสิปล่อยใหม่ล่ะนี่ ปลาน้อย นู่นก็หมู่บ้านนะ หมู่บ้านนี่ หมู่บ้านหมดแล้วนี่ ข้างๆ นี่หมู่บ้านครับนี่ หมู่บ้านไป หมู่บ้าน นี่นะครับ ชีวิตคนขับรถทัวร์เนาะ มันก็อยู่จั่งซี้แหล้ว บ่มีงาน จักมื้อละ 9 มื้อ 10 มื้อนี่แหละครับ แม่นบ่วะ แม่นบ่ 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 20 มื้อพอดีล่ะ บ่ทันมีงานอยู่ครับ ก็เอาข่ายเรดาร์มาดักนก นกติดเต็ม แต่ว่าก็บ่เอาลงเนาะ มันก็ปล่อยเน่าจั่งซี้ดอก ข้างป่ากล้วย ข้างบ่อปลาครับ ข้างบ่อปลาคือเก่าครับ บรรยากาศเย็นๆ นะครับ ตอนนี้ก็ 6 โมงกว่าแล้วเนาะ ก็เลยได้มาถ่ายคลิปให้เอฟซีได้เบิ่งกันเนาะ นี่แหละ อยู่จั่งซี้แหละครับนี่ ข้างป่ากล้วยนี่แล้วนี่ แล้วก็ห้องเช่า ห้องแถวเนาะครับ ห้องแถว ผมก็อยู่ห้องนี้แหละครับ ตรงนี้นะ ผมอยู่นี่ อยู่ไปตรงที่นี่ ผมมีเวียก มีงานเนาะ นี่นะครับ จะได้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำเด้อครับเด้อ ฝากซอยสนับสนุนนะครับ สมเกียรติ ชาแนล หรือคนขับรถทัวร์ชาแนลนะครับ อยู่ช่องเดียวล่ะครับ นี่ช่องเดียวครับ สมเกียรติ ชาแนล ผมเปลี่ยนชื่อ ทีแรกเป็นคนขับรถทัวร์ชาแนล ก็เปลี่ยนมาเป็นสมเกียรติ ชาแนลนะครับ จะได้ก็ฝากนำแน่ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำแน่ครับ ฝากซอยสนับสนุนเบิ่งแยงแน่ครับ ช่องน้อยๆ ครับ นั่นก็ห้องเช่าคือกันนั่น ห้องเช่านั่น นี่ห้องเช่าที่เห็นนี่ห้องเช่านะครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ทุกผู้ทุกคนนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ